กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมก็อยู่ผมแน่ AutoChess MOBA ตอนนี้ก็จะเป็นเกมที่จะมาฆ่า rov นะฮะเดี๋ยวจะเปิดทำการทดสอบแล้วนะฮะเดี๋ยวจะมาพูดถึงเรื่องเกมกันเนาะก่อนอื่นก็นี่ฮะ ร้านเติมเกมที่สะดวกปลอดภัยนะฮะ OverTopup ของเรานั่นเองนะฮะพวกท่านสามารถเติมได้เลยนะฮะ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ พวกท่านก็จะได้ส่วนลด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ไปนะฮะส่วนแพ็กกลาง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ลดไป หกร้อยยี่สิบห้า บาท อ่าก็เหลือ หกร้อยยี่สิบห้า บาทนะแพ็กเล็กสุด สองร้อยสิบ บาทก็เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะเพราะว่าถูกมากๆเลยสำหรับ New Cross World ถ้าจะเติมเกมนะขุดบิตคอยน์นะฮะเหรียญก็เอาไปแลกก็ต้องเติมเงินสู้กันเนาะ อ่าประมาณนั้นส่วนถังซานตอนนี้ยอดนิยมเลยนะฮะวันนี้มีกิจกรรมใหม่ถังซานนะฮะจะต้องใช้เพชรแลกนะฮะ เพชรแลกของรางวัลนะฮะไม่ใช่สิเพชรแลกหยกนะฮะหยกเขียวนะฮะ เออว่าหยกเขียวอ่ะจะต้องใช้เพชรแลกแล้วก็มันมีใบให้แลกตัวละครที่เรายังไม่เคยได้ด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็แล้วแต่ดวงจะได้อะไรก็ของรางวัลอยู่ในแลกกิจกรรมเยอะแยะมากมายก็ต้องเติมเพชรนะฮะรายเดือน Battle Pass นะฮะก็เติมที่ OverTopup ของเราได้เลยครับไม่มีการโดนแบนแน่นอนไม่มีการ refund นะฮะก็ติดต่อไปที่เพจของเราเลยมีอ่าอีกหลายเกมเยอะแยะมากมาย Valorant Genshin Impact นะฮะ เนียโฟและ Ragnarok Generation X หลายๆเกมนะฮะ ไปดูได้เลยครับในเพจเรานะฮะจะมีอ่าโปรโมชั่นแบบนี้ที่ผมไม่ได้เอามาวางไว้ให้นะฮะเยอะแยะมากมายนะก็เลือกเติมเอามาดูส่วนเกม MOBA นะฮะ ห้า วี ห้า ที่ตีป้อมจะมาสู้กับ อาร์ วี นะฮะมาดูกราฟิกนะเป็นยังไงบ้างนะฮะ สู้ได้แค่ไหนนะฮะ บอกเลยว่าผมเห็นแล้ว ก็น่าเล่นมากๆเลยเนาะผมก็เล่นอยู่นะ อาร์ วี แต่ก่อนเนาะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นแล้วเบื่อ เวลาแพ้มันจะหัวร้อนเวลาชนะก็จะมีความสุขนะฮะ <laughs> เนี่ย เดี๋ยวจะมี ให้เลือกเล่นคล้ายๆไหม ดูดิภาพเล่นโคตรสวยอะ แจ่มไหม ดู map นะดู map ดู map และเลนนะฮะบอส ซ้ายขวา เลนล่างเลนบนเลนกลาง แล้วตัวละครสวยมากแล้วผมดูแล้วมันไอ้เยี่ยมภาพมันคล้ายๆกับไอ้นั่นเลยว่ะเนี่ยเห็นไหม ภาพคล้ายๆกับไอ้นั่นไหม ไอ้เกมคอมนะฮะผมก็จำไม่ได้อะ <laughs> เออคล้ายๆเกมคอม .a หรือเปล่านะฮะ เออแต่ว่าเดี๋ยวมันจะเปิดให้ทดสอบนะฮะก็ประมาณนู้นเลย เดี๋ยวประมาณเขาไม่ระบุเวลานะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะมีให้ทดสอบเล่นทุกตัวเลยนะฮะผมใครอยากเล่นตัวไหนก็ ช่วงทดสอบก็ มาร่วมแจมมาได้นะ ไม่แน่ผมอาจจะ stream <laughs> พาพวกท่านลองตัวละครก็ได้นะ ห้า วี ห้า นะผม ห้า วี ห้า เนี่ยผมดูแล้ว เขาโปรโมทตัวธนูกับไอตัวนี้ ไอตัวน้ำแข็งมันต้องมีอะไรพิเศษนะฮะ ulti แช่แข็งหรือเปล่าธนูเหมือนยอน ประมาณนั้น แต่ผมให้ดู gameplay ยาวๆเลยนะผม พวกท่านก็ดูไปนะมัน มีความสวยงามยังไงเห็นแล้วไหมล่ะเห็นไหมล่ะมีโล่ในกะโอ้แล้ว ulti แม่ง น้ำแข็งหมู่นะฮะเดี๋ยวดู ulti ธนู อันนี้อาชีพ น่าจะเป็นหอก อันนี้ไม่ใช่หอกหรือเปล่าดาบนะ อันนี้ก็บอดัมหรือเปล่าเนี่ยหรือทาโทโร่ <laughs> ใน อาร์ วี แทงครับมันให้โชว์ถูกแทงแทงนะผม มีบาเรียนะครับผม บาเรียจะใส่ของอันนี้เป็นเงานะฮะ เลียวมะหรือเปล่า อืมอันนี้เขาโชว์ step โปรโมทของเว็บไซต์เขาเลยนะฮะ นี่ไง skill มีสี่ skill อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยปล่อยวัวกระทิง เกมพวกเนี้ยถ้าเล่นในคอมนี้ไม่ไหวนะฮะถ้าเล่นในมือถือเนี่ยมันปึ๊ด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 เลยนะรูดสกุง skill แม่งโคตรไวอ่ะ จะเล่นในคอมอย่างผมเนี่ยโอ้โหต้องเล่นประมาณพวกแทงพวกอะไรอย่างเงี้ยกึ่งกึ่ง tank carry ไม่ได้ต้องให้พวกมือถือเล่นนะ เฮ้ย ulti ไอตัวนี้มีมันเป็นเปียโนมี <laughs> นี่เนี่ยตัวนี้เนี่ย มีเขาเรียกอะไรนะตัวโน้ตกระเด็นออกมาด้วย มีหุ่นยนต์ด้วยเว้ย เอาไว้ใส่กันเว้ย อาวุธเนี่ยต้องไปศึกษาเยอะแยะมากมาย คล้ายๆ อาร์ วี แหละนะฮะ ไอตัวนี้เท่อะตัวสีฟ้าๆนะวิ่งไปเหมือนโตโร่เลย เฮ้ยมีแพนด้าด้วย อันนี้เขาโชว์นะโชว์ว่าอ่า อาวุธคืออะไรนะอาวุธคืออะไร อาวุธใส่ชิ้นไหนมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะ แตก <laughs> โอ้ยไอตัวนี้มาช่วยตัวเดียวตัวแทง ดูดิกระจุยเลย เท่ว่ะนี่ตัวนี้เท่ดี เหมือน ดอท เอ เนาะ โอ้นี่เลนขวาละขวาล่าง ฉากสวยดี แต่ฝั่งนู้นฉากเป็นยังไงวะ <laughs> คือมันทึมๆนะ อันนี้ฉากสวยดี อ่าดีไซน์ โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> อ๋อเห็นหน้าเต็มๆแล้วนะครับผมขวามือ ไอ้เหี้ยหน้าเหมือนจะโหด <laughs> ตัวเหมือนจะโหดนะแต่ดูหน้าตาแบ๊วเชียว สับเข้าไปให้ สับเข้าให้ระยะใกล้นะสับเข้าไปให้ โอ้รัศมีใกล้มากน่าจะเป็นแท้ง ไอตัวนี้ก็ขวามือ ตาบอดข้างหนึ่ง นี่ตัวนี้ที่ผมบอกอืม เท่ตัวธนูไม่เท่าไหร่ อันนี้เหมือนนั่นเลย อ้าว ทำไมมัน <laughs> ทำไมภาพมันกระตุกวะ โอ้โหตัวละครประมาณนี้เลยนะนี่ตัวหุ่นยนต์ นี่เขาโชว์ graphic design ดูไปยาวๆเลยท่าน <laughs> นี่ฮะ โอ้โห เป็นเผ่าเป็นเผ่าเลย ต่อไปก็โชว์เรื่องของ color นะฮะ ฉาก บอมต่างๆนะ ไอ้ยะ อันนี้มาเรียกน้ำย่อยสำหรับคนที่ชอบ MOBA อย่าง อาร์ วี ต้องมาลองนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าใครจะฆ่า อาร์ วี ได้เพราะ อาร์ วี นี้เล่นสนุกมัน ทุกเครื่องแต่เอ่อทุกเอ่อมันครบเครื่องอะเนาะ เล่นง่ายด้วยแต่อันเนี้ยไม่รู้ว่าจะยังไงนะ ห้า วี ห้า เนี่ย เหมือนฉากจะกว้างเหมือนกันนะ อืม บางคนก็ไม่รับสิ่งใหม่เลยบางคนก็ต้องการอะไรใหม่ๆบ้างเบื่อ อาร์ วี ก็เกมนี้เลยครับผม เดี๋ยวมันจะมาให้ทดสอบแล้วเล่นได้ทุกตัวนะฮะ เหมือนที่เซิร์ฟจีนทดสอบอยู่เนี่ย แต่นี่เป็น English version ทดสอบนะฮะ ไอ้นี่มันเท่ดีว่ะ เหมือนเรียวมะเลย มีหลายตัวมากนะฮะ ชาย คืออะไรวะ นี่นี่นี่ตัวดาบตัวดาบที่ผมบอกเนี่ยนี่ เหมือนมันหายตัวลงมาแล้วเสียบจุ้ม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  ไอตัวปลาหมึกก็มี ตัวปืนยิงก็มี อันนี้มันให้ดูตัวอย่างเต็มๆเลยนะผมเนาะก็ใครสนใจนะฮะลิงก์นะฮะ ผมจะแปะ อ่าออเดอร์ไว้ของแท็บๆแล้วก็ อ่าเพจนะฮะไว้ติดตามแล้วก็เว็บไซต์ ประมาณนั้น นี่เขาบอกว่า follow ติดตามได้เลย เปิดเร็วๆนี้แน่นอนทดสอบนะ <laughs> เลนกลางนี้ เลนกลางนี่ยาวอ่ะเนี่ยแผนที่มันกว้างมากนะฮะ เออก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะแผนที่กว้างมากๆเลยนะฮะก็เดี๋ยวลองดูวันจริงแล้วกันว่าจะเป็นยังไงแต่น้ำแข็งนี่น่าสนใจว่ะ ธนูด้วยนะก็ยิงระยะไกลมาก carry ของเรา มีหลายตัวนะ ยังไงก็เพื่อนๆก็ชอบก็กดไลค์กด subscribe ช่องผมด้วยนะฮะฝากเพจเติมเกมด้วย เติมเกมถูกราคาสะดวกปลอดภัยนะฮะ โอ้ช็อปอัพของเรานั่นเองนะฮะสปอนเซอร์ยักษ์ใหญ่ใจดีประจำช่องนะสนับสนุนเพจเราก็สนับสนุนสนับสนุนช่องเราด้วยนะฮะ เอาละเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ